อ่ะ มีเรื่องเว้าครับ มีเรื่องเล่า ว่าจั่งซั้นครับ เรื่องเก่าๆ ครับ เรื่องหลวงพ่อกับเณรน้อยนะครับผม หลวงพ่อกับเณรน้อยมีเรื่องหลากหลายเรื่อง หลายความ หลายฉาก หลายตอน ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆ คนแต่โบราณเพิ่นเว้าสู่กันฟัง แต่เฮาคนรุ่นใหม่กะเว้าต่อๆ กันนะครับ มีเรื่องเล่า ไม่เล่ามันก็ลืม เล่าสู่กันฟังก็จำแล้วก็เล่าต่อๆ กันไป ก็ว่ากันไปครับ เรื่องเล่าอันนี้มีอยู่ว่านะครับ <coughs> เรื่องศิวลึงค์กับโยนีนะครับผม นะครับ มียายอันหนึ่งลาวไปจังหันนะครับ ไปจังหันลาวก็ไปปรึกษาเรื่องลูกเรื่องเต้าลาวแล้ว ลาวมีลูกสาว ลูกสาวงามว่าจั่งซั้นเถาะนะครับ ลูกสาวลาวแล่นนำผู้บ่าว ผู้บ่าวมอเตอร์ไซค์ ซุมื้อก็บ่มอเตอร์ไซค์ดอก ก็สิรถปิกอัพไปจั่งซั้น รถเก๋งไปจั่งซั้นแหละเนาะครับเนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ ลูกสาวแล่นนำผู้บ่าวนะครับ ลาวก็ปวดหัวมัวเกล้าแล้ว มีลูกสาวนำเขาผู้หนึ่งก็อยากสิให้ได้ผู้ดีๆ อยากให้ได้ตกได้แต่ง มีหน้ามีตา คือบ้านคือเมืองเขา ว่าซั่นเถาะนะครับ ทีนี้ลาวก็ปรึกษาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็คือว่าติ กะเว้าสาธยายให้ฟังจั่งซี้จั่งซั้น คือว่าละคนรุ่นใหม่ สมัยใหม่ ศิวลึงค์กับโยนีมันเว้ายากตั๊วโยม ว่าซั่น หลวงพ่อว่านะครับ ลาวก็บ่เข้าใจแล้ว ยายอันนี้ อีหยังน้อศิวลึงค์ อีหยังน้อโยนี ว่าซั่นเด้ บางคนสิบ่ฮู้ภาษาพระเด้ครับผม ภาษาไอ้นั่นของพระนะครับ ภาษาบาลีบ่ฮู้แล้วเนาะ ไผสิฮู้ คือว่าติ บาดนี้หลวงพ่อนั่นอยากฉันหมากม่วงส้มๆ นะครับ เกิดส้มปากส้มคางส้มแข้วลาวแล้ว อยากฉันหมากม่วง ก็ใส่เณรน้อยนั่นไปเก็บหมากม่วงอยู่แต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม บาดนี้ก็เลยบอกโยมหมู่หญิงยายอันนี้นะครับผม โยม เดี๋ยวไปเอาหมากม่วงนำเณรมาฝานมาเฉาะ เอาเกลือมานำเด้อ ก็ว่าซั่นนะครับ ก็ไปเอาติบาดนี้ ไปเอาหมากม่วงนำเณรเนาะ ยายนี่สงสัยสิถามเณรมันก่อนนะ อีหยังศิวลึงค์ อีหยังน้อโยนี ว่านั่นนะ นะครับ ก็เลยถามเณร เณร ให้ถามแน่ อีหยังแปลว่าศิวลึงค์ อีหยังแปลว่าโยนี อันเณรนี่ก็ทะลึ่งอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยตั๋วโยมไปว่า นี่ก็อาบัติเลยนะครับ ตั๋วโยมไปว่าศิวลึงค์ก็แปลว่าแข้ว ก็คือฟันเฮานี่ครับ โยนีก็แปลว่าน้ำลายนะครับผม โอ้ ว่าซั่นดอกติ ลาวว่า ลาวก็เอาหมากม่วงไปฝานแล้วก็ไปเฉาะเอาเกลือไปให้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อก็เอาหมากม่วงจิ้มเกลือกิน กัดมะม่วงแตกโป๊ะ เอ้ย ยายอันนี้ก็น้ำลายสอ ภาษาไทยว่าน้ำลายไหลนำพุ้นแหล้วครับผม ลาวก็เลยท้วงหลวงพ่อไปว่า โอ้ย หลวงพ่อ ศิวลึงค์หลวงพ่อนี่ก็จะแม่นแข็งเนาะว่า ขะน้อยจนว่าน้ำโยนีไอ้แตกออกยิ้มหยี <laughs> หลวงพ่อ อีหยังโยมคือว่าจังซั่น อีหยังสิเว้าจังซั่นดอกว่า หลวงพ่อสะดุ้งเลย <laughs> ก็ว่ากันไปครับ เป็นเรื่องเล่า เล่าสู่กันฟัง เว้าสู่กันฟังครับ ว่ากันไปครับ สวัสดีครับ